ยืนยันด่วนล่าสุดนะครับวันนี้ สิบห้า จังหวัดเสี่ยงมีฝนตกหนักจังหวัดไหนบ้างต้องระวังเรามาติดตามกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านมาติดตามกับทรงพลลมฟ้ากันต่อนะครับเรามาดูภาพถ่ายดาวเทียมในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตอนเที่ยง มีการก่อตัวของกลุ่มฝนในจังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดกระบี่จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดภูเก็ตจังหวัดพังงาจังหวัดระนองสำหรับไทยตอนบนก็มีการก่อตัวของกลุ่มฝนเหมือนกันในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนเชียงรายจังหวัดตากและจังหวัดกำแพงเพชรและแนวโน้มในวันนี้นะครับไทยตอนบนมีโอกาสมีฝนตกหนักหลายจังหวัดซึ่งมาดูลักษณะอากาศโดยทั่วไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมจนถึงวันที่ สอง มิถุนายนสังเกตนะครับว่าในพื้นที่อ่าวเบงกอลมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่และตามลูกศรสีแดงนั่นก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ผ่านทะเลอันดามันแล้ววิ่งเข้าหาหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่อ่าวเบงกอลแล้วเขาก็จะดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้สาดฝนเข้าสู่พื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออก สำหรับในวันที่ สามสิบ นะครับเมื่อหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่อ่าวเบงกอลเขาขึ้นฝั่ง เขาก็จะอ่อนกำลังลงทันทีเพราะเมื่อไหร่ที่พายุเขาขึ้นฝั่งนะครับเขาจะเจอกับภูเขาป่าไม้ต่างๆหลังจากนั้นเขาก็จะอ่อนกำลังลงทันที และเมื่ออ่อนกำลังลงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ส่วนใหญ่จะวิ่งไปหาเขาน้อยลงดังนั้น สามสิบ พฤษภาคมจนถึง สอง มิถุนายนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะหักเข้ามาปกคลุมไทยแรงมากขึ้นนั่นเองครับโดยเฉพาะในช่วงวันที่ หนึ่ง มิถุนายนจนถึง สอง มิถุนายนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังค่อนข้างแรงจากหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่อ่าวเบงกอลและหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่ด้านตะวันออกของประเทศจีนเป็นตัวเหนี่ยวนำนะครับ สรุปนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด จนถึง สอง มิถุนายนเนี่ยในช่วงต้นสัปดาห์จนถึงกลางสัปดาห์นะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังปกคลุมไทยด้วยกำลังอ่อนเนื่องจากมรสุมเนี่ยจะวิ่งไปเลี้ยงตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่อ่าวเบงกอลสำหรับตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมจนถึง สอง มิถุนายนหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่อ่าวเบงกอลเขาก็จะอ่อนกำลังลงไปแล้วขึ้นฝั่งทำให้มรสุมเนี่ยวิ่งเข้ามาหาไทยมากขึ้นดังนั้นไทยในช่วงสัปดาห์นี้นะครับปริมาณน้ำฝนก็ยังคงตกอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมาดูในส่วนของลมบนกันต่อในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับมีการหมุนวนของตัวแอนตี้ไซโคลนิกในพื้นที่ชายฝั่งของจังหวัดตรังจังหวัดสตูลการเกิดฝนก็จะน้อยกว่าภาคใต้ตอนบนทันทีเพราะมีตัวแอนตี้ไซโคลนิกปกคลุมในช่วงต้นสัปดาห์จนถึงกลางสัปดาห์นะครับสำหรับไทยตอนบนในช่วงต้นสัปดาห์ถึงกลางสัปดาห์ ก็จะมีลมฝ่ายตะวันตกนะครับที่พัดเหนี่ยวนำมาจากหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่อ่าวเบงกอลสาดลมตะวันตกเข้ามาแล้วลมตะวันตกก็มีการตวัดนะครับเป็นลมใต้ดังนั้นฝนเนี่ยในพื้นที่ไทยตอนบนก็จะเคลื่อนตัวจากทิศใต้ไปทิศเหนือและภาคเหนือต้องระวังเพราะมันจะมีการพัดสอบของลมเนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำเขาปกคลุมแล้วเขาตวัดลมตะวันตกเฉียงใต้เป็นลมใต้ปกคลุมไทยตอนบนแต่อย่าลืมว่าภาคเหนือยังมีลมตะวันตกเฉียงใต้ที่เข้าไปปะทะกับลมใต้มีลมพัดสอบค่อนข้างสูงกว่าบริเวณอื่น สำหรับในช่วงปลายสัปดาห์นะครับลมบนก็อ่อนกำลังลงไปเมื่อเปรียบเทียบกับต้นสัปดาห์และกลางสัปดาห์นะครับ และเมื่อเรามาดูจากลมล่างลมเก้าร้อยยี่สิบห้าเอ็กโตพาสกา มันก็เป็นลมตะวันตกเหมือนกัน ซึ่งมาดูปริมาณน้ำฝนกันต่อนะครับตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมจนถึง สามสิบ พฤษภาคมโดยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับเวลาประมาณตอนบ่ายก็มีโอกาสมีฝนตกในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชกระบี่พังงาภูเก็ตระนองชุมพรประจวบ บางสะพานน้อยทับสะแกหัวหินเพชรบุรีราชบุรีกาญจนบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วคลองหาดมีฝนตกนะครับรวมถึงจังหวัดนครราชสีมาสระโบสถ์วิเชียรบุรีบ้านโค้งวิไลภาคเหนือต้องระวังนะครับแถบจังหวัดสุโขทัยสวรรคโลกอุตรดิตถ์บ้านนาตาโพอมก๋อยบ้านโอ่งมะค่าแม่แจ่มเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนขุนยวมอำเภอสองบ้านโอยจังหวัดแพร่อำเภองาวเทศบาลเมืองน่านบ้านแม่อายหลวงชัยปราการเชียงคำ แม่สายระวังนะครับส่วนอีสานเนี่ยตอนบ่ายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับเมื่อเราดูในวงกลมแล้วฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยถึงปานกลางอาจมีฝนตกปานกลางนะครับในจังหวัดสกลนครนครพนม สำหรับภาคตะวันออกก็มีฝนตกในจังหวัดสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีสำหรับตอนค่ำในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีฝนตกหนักนะครับในพื้นที่อีสานบอกเลยว่าตกหนักมากนะครับในจังหวัดอุบลราชธานีอำนาจเจริญมุกดาหารชานุมานกุจินารายกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดขอนแก่นบ้านไผ่ยะโสธรพยัคฆภูมิพิสัยศิลาลาดชัยภูมิบัวใหญ่ บ้านนาคำชุมแพ อุดรธานี นาว่าบ้านธาตุ สร้างคอมน้ำโสมจังหวัดเลยนากลางและอีสานบนในจังหวัดบึงกาฬหนองคายหนองบัวลำพูต้องระวังนะครับมีฝนตกหนักในค่ำคืนของวันนี้หลังจากสองทุ่มเป็นต้นไปนะครับต้องระวังส่วนภาคเหนือมีการพัดสอบของลมดังนั้นฝนตกอย่างต่อเนื่องทุกจังหวัดอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยเพราะสีเป็นสีฟ้านะครับ สำหรับในวันที่ ยี่สิบแปด เวลาประมาณตอนเช้าการเกิดฝนส่วนใหญ่ยังไม่เท่าไหร่ทั่วไทยอาจจะมีบ้างในพื้นที่ภาคเหนือจากลมพัดสอบนะครับ สำหรับตอนบ่ายในวันที่ ยี่สิบแปด ภาคใต้ตอนล่างแทบจะไม่มีฝน ส่วนไทยตอนบนการเกิดฝนยังไม่เท่าไหร่ อาจจะมีบ้างในจังหวัดจันทบุรี ตราด และจังหวัดระยองนะครับ สำหรับภาคเหนือก็มีฝนตกเล็กน้อย ในจังหวัดเชียงราย แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ จังหวัดตาก และจังหวัดกำแพงเพชร สำหรับตอนเย็นในวันที่ ยี่สิบแปด มีฝนตกในจังหวัดนครศรีและจังหวัดสุราษฎร์ธานี ส่วนไทยตอนบนมีฝนตกในจังหวัดอุทัยธานี แม่สอด อมก๋อย กำแพงเพชร ขุนยวม เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน เชียงราย สำหรับตอนค่ำหลังจาก สองทุ่มเป็นต้นไป มีฝนตกหนักนะครับ ในจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด กรุงเทพและปริมณฑล รวมถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นครนายก สระบุรี สามโคก ปราจีนบุรี บ้านสร้าง บางน้ำเปรี้ยว ส่วนอีสานก็มีฝนตกหนักในจังหวัดสกลนคร นครพนม หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี น้ำโสม บ้านธาตุ รวมถึงจังหวัดกาฬสินธุ์ กุฉินารายณ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร ภาคกลางตอนบน มีฝนตกในจังหวัดพิจิตร นครสวรรค์ อุทัยธานี บ้านไร่ อำเภอชนแดน เนินมะปราง ตะพานหิน พิจิตร พิษณุโลก สุโขทัย ศรีสำโรง ส่วนภาคเหนือ มีฝนตกหนักในจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดตาก แม่สะเรียง แม่แจ่ม เชียงใหม่ และเชียงรายนะครับ สำหรับตอนเช้าตรู่ในวันที่ ยี่สิบเก้า ก็มีฝนตกนะครับในพื้นที่ภาคอีสานกับภาคใต้ฝั่งตะวันตก ในจังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต ส่วนอีสานเนี่ยก็มีฝนตกในจังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ ศิลาลาด ยโสธร อำนาจเจริญ มุกดาหาร กุฉินารายณ์ ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ รวมถึงจังหวัดสกลนคร บ้านธาตุ หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู และอุดรธานีนะครับ ส่วนตอนบ่ายในวันที่ ยี่สิบเก้า การเกิดฝนทั่วไทยยังไม่เท่าไหร่ อาจมีบ้างในพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันตก ในจังหวัดราชบุรี จังหวัดกาญจนบุรี นครปฐม ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา ทองผาภูมิ อุ้มผาง อุทัยธานี รวมถึงจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดตาก และจังหวัดกำแพงเพชร มีฝนตกนะครับ เพราะว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะวิ่งเข้าปะทะกับภูเขา แล้วยกตัวเป็นฝนนะครับ สำหรับตอนดึกตอนค่ำในวันที่ ยี่สิบเก้า ทั่วไทยมีฝนตกนะครับ ยกเว้นภาคใต้ คือพื้นที่อีสานทุกจังหวัด ภาคกลางบางจังหวัดในจังหวัดนครสวรรค์ ลานสัก หนองฉาง อุทัยธานี ชุมแสง บางมูลนาก ตะพานหิน รวมถึงภาคเหนือตอนล่างก็จะมีพื้นที่คลองลาน กำแพงเพชร พิจิตร เนินมะปราง ชนแดน เพชรบูรณ์ บ้านใหม่ พิษณุโลก นครไทย บ้านชาติตระการ บ้านนายาง สุโขทัย บ้านวังโป่ง อุตรดิตถ์ ท่าปลา มีฝนตกหนักนะครับ ซึ่งคืนของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะครับ หลายพื้นที่เนี่ยต้องระวังมีฝนตกค่อนข้างหนักนะครับ สำหรับในวันที่ สามสิบ ตอนเช้าก็มีฝนตกนะครับในพื้นที่อีสานแถบจังหวัดสกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ บึงกาฬ หนองคายนะครับ ส่วนตอนบ่ายในวันที่ สามสิบ มีฝนตกในพื้นที่ภาคกลาง ภาคเหนือ ตอนค่ำในวันที่ สามสิบ มีฝนตกหนักในพื้นที่ภาคอีสาน ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราดูจากโมเดลนะครับ ยี่สิบเจ็ด จนถึง สามสิบ พฤษภาคมเนี่ยไทยเรายังมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งฝน ส่วนภาคใต้ตอนล่าง ฝนก็จะลดลง และตกน้อยกว่าบริเวณอื่นนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ รวมถึงกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ